เป็นเสือจะยอมเป็นเหยื่อให้พี่กิน ให้พี่ใช้ลิ้นเคี้ยวฟันให้ถึงใจ หนูจะยอมเจ็บให้พี่ได้อิ่มทุกครั้งไป
ไปดูที่ช่องนะอัดคลิปให้แล้ว
ถ้าหนู จะตายก็ยอมพลีกายให้เสืออย่างพี่
ถ้าพี่เป็นเสือให้หนูเป็นเนื้อจะเชือดก่อนชิมเรากินให้อิ่มมามาแม่เหยื่อสาวๆให้พี่ได้เข้าไปลองเนื้อหวานอย่าอ่อนพี่เสืออย่างพี่ ระวังคืนนี้จะเป็นอาหาร
พี่เสือจ๋า อย่าอยู่ทางนี้ หนูให้ชิมฟรีดูสิหวานแค่ไหน ถ้าพี่ได้กินรับรองจะติดใจ พี่เสือรู้ไหม หนูมอบหัวใจนั้นให้พี่เสือ ถ้าพี่เป็นเสือจะยอมเป็นเหยื่อให้พี่กิน ให้พี่ใช้ลิ้นเคี้ยวฟันให้ถึงใจ หนูจะยอมเจ็บให้พี่ได้อิ่มทุกครั้งไป ถ้าหนูจะตายก็ยอมพลีกายให้เสืออย่างพี่